สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้พาเพลินนะคะ วันนี้คิตตี้ก็จะมาทำสาคูเปียกข้าวโพดลำไยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีข้าวโพด สาคู น้ำตาล ผสมเกลือ ลำไยแล้วก็กะทินะคะ และคิตตี้ก็เตรียมน้ำเดือดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคิตตี้ก็จะมาใส่สาคูเทลงไปนะคะ แล้วเพื่อนๆชอบคลิปของคิตตี้พาเพลินฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดเก็บเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิตตี้พาเพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเทสาคูลงน้ำเดือดกันเลยค่ะ แล้วก็เทสาคูลงไปในหม้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้มันเริ่มเดือดแล้วเราจะเทข้าวโพดกับลำไยลงไปค่ะ เดี๋ยวเรารอให้สาคูสุกแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลลงไป พอสาคูสุกแล้วเรามาใส่น้ำตาลกันค่ะ แล้ว คนให้เข้ากันเลยอ่ะ น้ำมันจะช่วยให้มันหนืด
Hey, what happened?
ต่อไปก็ใส่ข้าวโพดใส่ลำไยลงไปได้เลยนะคะ ว้าว ใส่น้ำมันด้วยหรือเปล่า คนให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวจะกินได้แล้วค่ะ อีก1 นาทีก็กินได้แล้วค่ะ นี่น่ากินทานไหมคะ รอบๆสาคูเหมือนออหวีเลยอะ <laughs> เนี่ยทุกคนดูดิรอบๆสาคูเหมือนมันแตกตัวเหมือนมีใสๆ ข้อมันอยู่เลยอะ เดี๋ยวเรารอเดือดนะคะนี่ดูอันนี้สิ มันมี เม็ดสาคูกับข้าวโพดอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราปิดฝาแล้วให้มันเดือดกันค่ะ ตอนนี้สาคูเปียกข้าวโพดลำไยของคิตตี้ก็สุกพร้อมกินแล้วนะคะนี่ค่ะน่าทานน่ากินกันไหมคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่คิตตี้จะลองตักไปสักช้อนหนึ่งนะ นี่ เอาสักช้อนหนึ่งก่อนเดี๋ยวชิมอันนี้ที่ชิมคิตตี้ก็เลยตักไปช้อนเดียวนะคะ เพราะเดี๋ยวเบื่อ น้ำกะทิราดหน้าพร้อมกินนะคะ คิตตี้จะราด2ช้อนนะ ชิมกันค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นตึบตับเลย อร่อยดี แต่ยังไม่ได้กินทั้งหมดแค่แลบเลียเลย หวาน สาคูมันนุ่มๆอ่ะ ตอนแรกรู้ว่ามันจะแข็งกรุบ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  อร่อย
รสชาติยังไงบ้างคะขนมอันนี้
มันหวานหวาน อร่อยดีค่ะ ให้10 เต็ม 10เลย ยังอร่อยกับสาคูอยู่ จะสาคู เพื่อนๆคุณคนที่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิตตี้พาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย